ยี่สิบสาม สิงหาคม วันนี้ลุงก็ เอากระบี่เก่าๆสองเล่มที่ซื้อไว้นานละซื้อไว้ประมาณยี่สิบปี ฝากเพื่อนซื้อจากเมืองจีนนะครับ เอามาทำความสะอาด ก็ยังโชคดีที่ว่าใบมีด กระบี่ สมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนสมัยโบราณสมัยปัจจุบันนี้เป็นเหล็กสเตนเลสสตีลนะเหล็กไม่มีสนิมมันก็เลยดูเงา วับวับมเงาสวยงามมากๆนะครับแล้วฝีมือการตีกระบี่นะ ของคนจีนนะ บริษัทเนี้ยเขาเป็นบริษัทเก่าเก่าแก่นะ ที่ทำอาวุธศาสตราวุธประเภทนี้โดยเฉพาะ เขาตีกระบี่ด้วยมือนะครับจะเห็นว่าบางช่วงของใบมีดเนี่ยมันจะเป็นรอยเป็นคลื่นนะครับเขาไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะเขาตีตีด้วยมือแค่รูปด้วยมือนะครับก็ฝีมือดีมากเพราะสันกระบี่ก็โอเคนะได้แนวตรงนะครับ เออแนวตรงเป๊ะเลยนะเออ นะครับที่รู้ว่าตีด้วยมือเพราะว่าลุงใช้กระดาษทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์ รูดไปตามใบมีดเนี่ยนะ มันจะเป็นคลื่นนะครับมันจะไม่ ราบเรียบเหมือนการใช้ ซี เอ็น ซี หรือใช้เครื่องจักรผลิตนะอืมมันจะเป็นคลื่นแสดงว่าตีด้วยมือนะครับ ก็ กระบี่ที่ได้มานี้นะอายุประมาณตอนที่ซื้อมานะซื้อมาได้ยี่สิบปีแต่ตอนที่อยู่ในร้านเนี่ยไม่รู้กี่ปีนะ <laughs> นะครับเออก็คงจะนานละมากกว่ายี่สิบปีนะครับแล้วก็มันทื่อนะครับมันทื่อตั้งแต่นี่เลยนะตั้งแต่โคนกระบี่เนี่ยนะครับเห็นนะโคนกระบี่ทื่อมากเลยนะเนี่ยไล่ไปถึงเรื่อยๆนะมันจะมีคมกระบี่ที่มีความคมซึ่งใช้ในการทำร้ายศัตรูเนี่ยนะครับแค่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรจากปลายเนี่ยปลายนี่แหลมนะครับอ่าตรงถึงตรงเนี้ยประมาณแค่เนี้ยประมาณสิบห้าเซนติเมตรอันนี้จะบางแล้วก็คม นะครับ ใช้ในการทำร้ายศัตรูได้หรือป้องกันตนเองได้นอกนั้นก็ใช้ในการปะทะ คือสันเขาจะหนาใช้ในการปะทะเพื่อไม่ให้กระบี่นี่มันชำรุดนะครับเวลาเขา ใช้กระบี่เพลงกระบี่ต่อย โต้ตอบกันเนี่ยมันจะมีเสียงชงเช้งชงเช้งใช่ไหมครับอันนั้นแหละก็คือใช้ด้านที่เป็นด้านด้านที่เป็นสันเนี่ยที่ไม่มีความคมนะใช้ในการปะทะกัน ลุงก็ซื้อมาสองเล่มเป็นอะไรเล่มหนึ่งแล้วก็ลุงก็ซื้อตำราฝึกกระบี่นะ ของเป็นภาษาจีนมาเล่มหนึ่งแล้วลุงอ่านไม่ออกลุงก็เลยจดจำจดจำท่าร่ายรำนะครับจาก หนังสือเล่มนั้นนะนะแล้วมาฝึกแต่ฝึกได้ระยะหนึ่งก็ต้องเลิกฝึกเพราะว่า ที่อุดรธานีเนี่ยนะเดิมมันมีพื้นที่เยอะแต่ตอนหลังต้นไม้เยอะ แล้วก็มีหมาหลายตัว เวลาเราไปไล่ลำกระบี่หมาก็เข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังนะ บางจังหวะเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วกระบี่จีนเนี่ยเขาจะมีเร็วบ้างช้าบ้างสลับกันนะครับ ช่วงจังหวะที่มันใช้ความเร็วเนี่ย ปลายคมกระบี่อาจจะไปโดนหมาเข้านะลุงก็เลยเลิกฝึกนะครับก็เลยเอามา ไว้ที่ห้องพระเนี่ย นานๆจะได้ทำความสะอาดทีรำลึกถึงความหลังนะแล้วก็คิดว่า เมื่ออายุมากๆกว่านี้นะครับ หรือถ้าเรามีบ้านที่มีบริเวณกว้างมากกว่านี้ต้นไม้น้อยกว่านี้เราก็จะทำลานฝึกกระบี่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทบทวนรำลึกถึงความหลังในอดีต <laughs> ตามภาษาคนแก่นะ ก็น่าจะต้องรอให้อายุแปดสิบปีซะก่อนนะถ้ายังลุกขึ้นไหว <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาของเก่าๆที่เราชื่นชอบเนี่ยเอามาทำความสะอาดแล้วจะเก็บไว้ตามเดิมไอ้จิ้งจกเนี่ยมันก็ชอบไปไข่นะเออไปไข่ไว้ในในโกล่งกระบี่ตรงนี้โกร่งกระบี่เอาออกไปแล้วนะครับตั้งหลายใบหลายฟองเพราะเราไม่ได้ขยับมันมา เป็นสิบปีแล้วเนี่ยมาได้ชักออกจากฝักเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับของเล่นอันหนึ่งของคนแก่ เจริญในธรรมสวัสดีครับ